ปัญญาจารย์บทที่ 4 ข้อ 9 ถึง 12 กล่าวไว้ว่า สองคนดีกว่าคนเดียว เพราะว่าเขาทั้งสองได้รับผลของงานดี ด้วยว่าถ้าคนหนึ่งล้มลงอีกคนหนึ่งจะได้พยุงเพื่อนของตนให้ลุกขึ้น แต่วิบัติแก่คนนั้นที่อยู่คนเดียว เมื่อเขาล้มลง และไม่มีผู้อื่นพยุงยกเขาให้ลุกขึ้น อันหนึ่ง ถ้าสองคนนอนอยู่ด้วยกันก็อบอุ่น แต่ถ้าเขานอนคนเดียวจะอุ่นอย่างไรได้เล่า แม้คนหนึ่งสู้คนเดียวได้ สองคนคงสู้เขาได้แน่ เชือกสามเกลียวจะขาดง่ายก็หาไม่ได้ ปัจจุบันนี้นะคะคำว่าโลกส่วนตัวสูงกำลังแทรกซึมเข้าไปในชีวิตของคนไทยนะคะ เราได้ยินกันอยู่บ่อยๆคำว่าโลกส่วนตัวหรือชอบอยู่ เงียบๆอยู่คนเดียว สาเหตุที่ทำให้เกิดการนิยม อยู่เพียงลำพังหรืออยู่คนเดียวนะคะ ก็มาจากหลายสาเหตุค่ะ หนึ่งในสาเหตุนั้นก็มาจากสถานการณ์การแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ เพื่อความปลอดภัยเราจึงจำเป็นต้องเว้นระยะห่างนะคะ ห่างกันทั้งที่ทำงานและที่บ้านที่ สาธารณะ หรือที่เรียกว่าระยะห่างทางสังคมนั่นเองค่ะ แต่พระเจ้าไม่ได้สร้างมนุษย์มาให้อยู่เพียงลำพังนะคะคุณผู้ฟัง ในปฐมกาลบทที่ 2 ข้อที่ 18 ได้กล่าวไว้ว่า พระเจ้าตรัสว่าไม่ควรที่ชายผู้นี้จะอยู่คนเดียว เราจะสร้างคู่อุปถัมภ์ที่สมกับเขาขึ้นนะคะ การอยู่คนเดียวก็ควรจะมีบ้างค่ะ แต่ว่าไม่ใช่วิถีชีวิตของมนุษย์ที่พระเจ้าสร้าง เพราะพระองค์ทรงมีวัตถุประสงค์นะคะ วัตถุประสงค์ที่จะให้เขาอาศัยอยู่ร่วมกันนะคะ เป็นครอบครัว เป็นชุมชน หรือเป็นสังคมนะคะ วันนี้มี3ข้อดีของการมีเพื่อนนะคะ ที่ดิฉันนำมาฝาก อันที่จริงก็มีมากมายมากกว่า3ข้อนะคะ แต่สรุปโดยย่อเอามาเพียง3ข้อมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ ข้อดีของการมีเพื่อนข้อที่1นะคะ ก็คือ เราสามารถเป็นพรแก่เขาได้นะคะ การที่เรามีเพื่อน เราเป็นพรต่อกันและกัน แต่ที่แน่ๆเราสามารถเป็นพรต่อเพื่อนของเราได้นะคะ ใน1โครินธ์บทที่14นะคะ ข้อ4ได้กล่าวไว้ว่า ฝ่ายคนที่พูดภาษาแปลกๆนั้นก็ทำให้ตนเองเจริญฝ่ายเดียว แต่ผู้เผยพระวจนะนั้นย่อมทำให้คริสตจักรจำเริญขึ้นนะคะ อันนี้พูดถึงของประทานในคริสตจักรนะที่ทำให้คนอื่นจำเริญขึ้น หรือความสามารถของเราศักยภาพของเรา สิ่งดีๆที่อยู่ในชีวิตของเรานั้นน่ะสามารถทำให้คนอื่นจำเริญขึ้นหรือเป็นพรแก่คนอื่นได้นั่นเองนะคะ ดิฉันขอยกตัวอย่าง นึกถึงเรื่องไม้ขีดไฟนะคะคุณผู้ฟัง ไม่รู้สมัยนี้ยังใช้กันอยู่นะคะไม้ขีดไฟที่มีหัวเป็นไม้ขีดนะคะ ในหัวไม้ขีดนะมีพลังงานอยู่ในนั้นมีพลังเชื้อเพลิงอยู่ในนั้นนะคะ แต่ถึงแม้มันจะมีพลังเชื้อเพลิงที่อยู่ภายในของมันก็จริง แต่หากมันอยู่เพียงลำพังนะคะคุณผู้ฟัง มันไม่ได้ไปถูกขูดขีดกับสิ่งใดนะคะ ไม้ขีดไฟก็คงเป็นเพียงเศษไม้เล็กๆหรือเป็นกิ่งไม้เล็กๆที่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรแก่ใครทั้งสิ้นนะคะ แต่หาก นำไม้ขีดไฟตัวนี้นะคะหรือมันยอมให้มันถูกกระแทกจนเกิดประกายไฟ บางทีแสงเล็กๆของไม้ขีดไฟนะคะคุณผู้ฟังก็ มีประโยชน์มากมายมหาศาลท่ามกลางความมืดมิด นะคะ มืดขนาดไหนก็แล้วแต่ถ้ามีก้านไม้ขีดไฟเล็กๆถูกจุดขึ้นมานะคะ ก็ช่างเป็นความสว่างที่น่ามองจริงๆนะคะนี่คือข้อดีประการที่หนึ่งที่เราสามารถ ใช้ชีวิตของเราเป็นพรต่อผู้อื่นได้นะคะ ข้อดีประการที่สองนะคะข้อดีของการมีเพื่อนคือ ชีวิตขัดเกลากันและกันได้ค่ะคุณผู้ฟัง นะคะ ปัญหาหลายอย่างนะคะเกิดขึ้นในระหว่างเพื่อนกับเพื่อนนะคะระหว่างพี่น้องในคริสตจักรระหว่างคนในครอบครัวนะคะความสัมพันธ์ ในระหว่างที่ทำงานด้วยนะคะในระหว่างสถาบันการศึกษาด้วยนะคะ ความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะวิธีการไม่เหมือนกัน บุคลิกภาพไม่เหมือนกันนะคะคำพูด หรือ การดำเนินชีวิตหรือยิ่งหนักกว่านั้นนะคะ หลายคนแทบจะไม่ได้คบกันมากมายแต่ เขาเรียกว่าสารเคมีไม่ตรงกันก็มีนะคะ ทำให้หลายคนไม่ชอบกันอยู่ร่วมกัน หลีกเลี่ยงปัญหาด้วยการแยกตัวออกไป อยู่เพียงลำพังนะคะเพราะเขาบอกว่าสบายใจกว่าหรือสบายใจดีนั่นเอง แต่ลำพังเพียงความสบายใจนะคะคุณผู้ฟังไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรในตัวของมันเลยนะคะเพราะมนุษย์เป็นสิ่งที่มีชีวิตเราเนี่ยค่ะเรามีชีวิตต้นไม้ก็มีชีวิตนะคะสัตว์ก็มีชีวิตและทุกสิ่งที่มีชีวิตนะคะก็จะมีพัฒนาการของมันนะพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะมนุษย์นะคะ มนุษย์เราเป็นสิ่งที่มีชีวิตเราจึงจำเป็นต้องมีพัฒนาการ แต่การได้อยู่ร่วมกันเนี่ยนะชีวิตกระทบชีวิตเนี่ย ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในชีวิตของพวกเราที่อยู่ร่วมกัน เพราะฉะนั้นความสบายใจหรือ ชอบแบบที่สบายใจหรือมีชีวิตแบบสบายๆนะความสบายก็ดีนะคะ ดิฉันก็ชอบความสบาย แต่ว่าความสบายเนี่ยมันอาจจะเป็นกับดักทำให้เราหยุดที่จะพัฒนาชีวิตของเราในทุกๆด้านไปได้ นะคะเพราะฉะนั้นความลำบากลำบนของการอยู่ร่วมกันนะความไม่สบายในการอยู่ร่วมกันนะคะ อาจจะมีการไม่ถูกอกไม่ถูกใจนะคะกับปัญหาการอยู่ร่วมกัน แต่สิ่งเหล่านั้นบางทีมันจะกลับกลายเป็นผลดีต่อชีวิตของเรานะในพระธรรมโรมได้ยืนยันเรื่องนี้ว่านอกจากนั้นเรายังชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากต่างๆที่เราได้รับด้วย เพราะเรารู้ว่าความทุกข์ยากต่างๆจะทำให้เราเรียนรู้ที่จะอดทนในพระธรรมโรมยืนยันว่าความทุกข์ยากลำบากหรือความลำบากเล็กๆน้อยๆหรือลำบากใหญ่ๆก็ช่างค่ะคุณผู้ฟังจะนำมาซึ่งทำให้เราเรียนรู้นะคะทำให้ ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงไปโดยเฉพาะบอกว่าจะทำให้เราเป็นคนที่มีความอดทน แสดงว่าความทุกข์ยากต่างๆเนี่ยก่อให้เกิดการเรียนรู้นะคะการเรียนรู้เนี่ยก่อให้เกิดลักษณะนิสัยที่ดีก็ว่าได้ ขอบคุณพระเจ้านะคะอีกพระธรรมข้อหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังในสุภาษิตบทที่27ข้อ17บอกว่าเหล็กลับเหล็กได้คนหนึ่งก็ลับเพื่อนของตนได้ เอเมนนะคะขอบคุณพระเจ้า เพื่อนพี่น้องของเราเนี่ยอาจจะเป็นเหล็กที่คอยลับเราค่ะคุณผู้ฟัง หรือว่าเราเองนะคะเป็นเหล็กที่คอยรับเราหรือว่าขัดเกลา เป็นกระจกที่สะท้อนให้เห็นจุดบกพร่องจุดอ่อนจุดที่ควรแก้ไขในชีวิตของเรานะคะขอบคุณพระเจ้าหรือในทางเดียวกันนะในทางคู่ขนานกันก็คือว่า เราอาจจะเป็นเหล็กสำหรับ ใครบางคนก็ได้นะคะ เราอาจจะเป็นเหล็กที่คอยรับเพื่อนของเรา เราอาจจะร้องโอยร้องอุยบ้างเวลาอยู่ใกล้เรานะคะแต่ก็เกิดเป็นพระพรต่อกันและกันจริงไหมคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยนะเราคือเราทุกคนทุกฝ่ายต่างก็สามารถเป็นเครื่องมือที่คอยเสริมสร้างซึ่งกันและกันได้ทั้งหมด ขอบคุณพระเจ้านะคะ ทำให้นึกถึงก้อนหินนะคะคุณผู้ฟัง ก้อนหินมักจะมีรูปร่างไม่เหมือนกันก้อนหินโดยเฉพาะตามชายหาดเนี่ยค่ะที่มีโขดหินเยอะๆก้อนเล็กก้อนน้อยที่อาศัยอยู่รวมกันเยอะๆเนี่ยนะคะ บางก้อนก็ปุบปะไม่น่ามองไม่น่าจับเลยค่ะบางก้อนก็แหลมคมนะคะหากไม่ระวังนะคะถ้าเราเดินลงไปเนี่ยถ้าไม่ใส่รองเท้าอาจจะเกิดบาดแผลที่เท้าเราหรือถ้าเราเผลอไปจับอาจจะบาดมือเราได้ บางก้อนนะคะก็มีตะไคร่น้ำเกาะติดดำและดูสกปรก แต่เมื่อก้อนหินเหล่านั้นนะคะที่อยู่รวมกันเนี่ยแออัดอยู่ในที่เดียวกันนะคะถูกกระแสคลื่นซัดพัดเข้ามาเนี่ยกระทบลูกแล้วลูกเล่านะคะวันแล้ววันเล่าคืนเดือนผ่านไป นะคะก้อนหินเหล่านั้นที่ครั้งหนึ่งเคยมีรูปร่างที่ไม่น่าดูไม่น่ามองนะคะกลับกลายเป็นก้อนหินที่สวยงามเกลี้ยงเกลานะคะ ซึ่งเกิดจากการที่พวกมันอยู่ร่วมกันเบียดเสียดขัดถูซึ่งกันและกันนะโดยอาศัยสถานการณ์ของคลื่นที่ซัดเข้ามานั่นเอง วันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่า <coughs> ฤดูกาลแล้วฤดูกาลเล่านะคะที่กระแสลมคลื่นที่ดูเหมือนจะเลวร้ายนะกลับกลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้พวกมันเนี่ยส่องประกายแวววาวงดงามได้อย่างอัศจรรย์ นะชีวิตคนเราก็สวยงามได้เมื่อเรามีเพื่อนที่คอยอยู่ใกล้เรานะคะเป็นกระจกหรือเป็นเหล็ก ลับชีวิตของเราหรือเป็นก้อนหินอีกก้อนหนึ่งที่ถูไถเราอาจจะเจ็บปวดแต่มันก็สวยงามในการมีเพื่อนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าให้เราหลีกหนี หรือหลีกเลี่ยงที่จะมีเพื่อนนะคะคุณผู้ฟัง พี่น้องของเราในคริสตจักรแม้กระทั่งครอบครัวของเรานะคะ อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเป็นพร ต่อกันและกันได้เมื่อเราอยู่ร่วมกัน ข้อดีประการสุดท้ายนะคะคุณผู้ฟัง นะ ทำให้เกิดผลงานดีค่ะข้อดีของการมีเพื่อนนะคะ ทำให้เกิดผลงานดีเพราะว่าใน ปัญญาจารย์บทที่4นะคะ ข้อ9บอกว่าเพราะว่าเขาทั้งสองได้รับผลของงานดีนั่นเองนะคะ งานพืชสวนโลกนะคะเป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อโชว์พืชพันธุ์ไม้ต่างๆจากทุกมุมโลก มีดอกไม้สวยๆแปลกๆที่หาดูได้ยาก ถูกนำมาวางไว้ให้ถูกตำแหน่งนะคะถูกที่เหมาะเจาะเรียกได้ว่าตรึงทุกสายตาที่ได้เห็น นั่นไม่ได้เกิดจากฝีมือของใครคนใดคนหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังแต่เกิดจากมือของคนที่เป็นสิบเป็นร้อยที่พวกเขาร่วมมือกัน แต่งสถานที่จัดดอกไม้เหล่านั้นนะคะให้ดิน ให้พื้นที่นะแบ่งงานกันและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ผลงานที่ตื่นตาตื่นใจต่อผู้ที่เข้าชมมากมายมหาศาลนั้นนะ เกิดจากคนกลุ่มหนึ่งที่อุทิศตัวสละตัวเขาเองนะคะอยู่ร่วมกันเพื่อจัด พืชพันธุ์เหล่านั้นให้สวยงาม นะนี่เป็น ข้อดีของการอยู่ด้วยกันการอยู่ร่วมกันทำให้เกิดผลของงานดีนะคะนี่กลุ่มหนึ่งและยังมีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะดิฉันขอให้ แนะนำอีกกลุ่มหนึ่งให้คุณผู้ฟังได้ ฟังนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งนะคะกลุ่มนี้ไม่ใหญ่ค่ะคุณผู้ฟังมีแค่4คนเท่านั้นเอง กลุ่มนี้มีชายฉกรรจ์นะรวมทั้ง4คนคือ1คุณ ท่านโมเสสนะคะ2โยชูวาอาโรนและก็เฮอ คุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะร้องอ๋อนะคะคือเรื่องราวในพระธรรมอพยพบทที่17ข้อ8ขณะที่คนอิสราเอลนะนำโดยโมเสสเนี่ยไปสู้รบกับชาวอมาเลกนะคะ ครั้งนั้นคนอมาเลกยกมารบกับคนอิสราเอลที่ตำบลเรฟิดิมนะ โมเสสสั่งโยชูวาว่าจงเลือกชายฉกรรจ์ฝ่ายเราออกไปสู้รบกับพวกอมาเลก พรุ่งนี้เราจะยืนถือไม้เท้าของพระเจ้าอยู่บนยอดเขา โยชูวาก็ทำตามคำสั่งของโมเสสออกสู้รบกับพวกอมาเลก ส่วนโมเสสอาโรนและเฮอก็ขึ้นไปบนยอดภูเขานั้น โมเสสยกมือขึ้นเมื่อไหร่อิสราเอลก็ได้เปรียบเมื่อนั้นท่านลดมือลงเมื่อไหร่พวกอมาเลกก็เป็นต่อเมื่อนั้น แต่มือของโมเสสเมื่อยล้าเขาทั้งสองก็นำก้อนหินมาวางไว้ให้โมเสสท่านนั่ง อาโรนกับเฮอก็ช่วยกันยกมือท่านขึ้นคนละข้าง มือของท่านก็ชูอยู่จนตะวันตกดินฝ่ายโยชูวาปราบอมาเลกกับประชาชนของเขาเขาพ่ายแพ้ไปด้วยดาบ นะคะ เรามาดูนะคะว่าท่านโมเสสเนี่ยแม้ว่าจะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่นะคะ แต่ท่านก็มีความอ่อนเพลียในกำลังของท่านและท่านต้องการอาโรนและเฮอเป็นที่สุดณขณะนั้นนะคะที่จะคอยพยุงท่านไว้ ขอบคุณพระเจ้านะคะ แล้วมาถึงโยชูวานะคะ นักรบหนุ่มอย่างโยชูวาเนี่ยแม้จะเป็นคนหนุ่มนะคะที่มากด้วยกำลังเรี่ยวแรง แต่ที่เขาเอาชนะศัตรูได้กลับไม่ใช่เพียงกำลังฝ่ายร่างกายเพียงอย่างเดียวนะคะ ที่เขาเอาชนะชาวอมาเลกได้เนี่ยนะคะชาวอิสราเอลกับโยชูวาเนี่ยที่ชนะชาวอมาเลกได้ก็เพราะว่ามีผู้อาวุโสอย่างโมเสสคอยอธิษฐานเผื่อเขานั่นเอง ส่วนอาโรนและเฮอนะคะคุณผู้ฟังที่เขาอาจจะคิดว่าตนเองไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไร ไม่ได้มีบทบาท หรือมีจุดเด่นโดดเด่นแต่อย่างใดนะคะเขาอาจจะคิดอย่างนั้น แต่เขาทั้งสองช่วยกันทำในสิ่งที่เขาพอจะทำได้ค่ะ คือเขาทั้งสองช่วยกันหาก้อนหินมาให้ท่านโมเสสนั่งนะคะ และเขาทั้งสองก็ยกมือของโมเสสเนี่ยขึ้นคนละข้างนะคะมือของท่านโมเสสก็ชูอยู่จนถึงตะวันตกดิน นะจากการบันทึกในพระธรรมตอนนี้ทำให้เราเห็นว่าทั้งอาโรนแล้วก็เฮอนะคะทั้งสองท่านนี้ ก็ได้อยู่กับท่านโมเสสจนถึงมืดจนถึงค่ำนั่นเองในวันที่โยชูวากับชาวอิสราเอลไปสู้รบกับชาวอามาเลกนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งอยู่ในสนามรบอีกฝ่ายหนึ่งอยู่บนยอดเขาแต่ทั้งสองฝ่ายก็ ทำหน้าที่ของตนเองได้ดีและดียอดเยี่ยมจริงๆนะคะนี่คือผลแห่งการมีเพื่อน การมีเพื่อนหรือการมีพี่มีน้องอยู่ด้วยกันในพระกายเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะคุณผู้ฟัง เป็นพรจากพระเจ้า การที่เราได้รู้ว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังเนี่ยทำหรือช่วยให้เรามีกำลังใจ อบอุ่นใจนะถึงแม้จะมีการ <coughs> ระหองระแหงกันบ้างก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรนะคะเพราะว่ามิตรภาพที่ดีนั้นจะช่วยให้เกิดการพูดคุยปรับความเข้าใจกัน และกันได้เสมอ นะ ขอหนุนใจ คุณผู้ฟังนะคะในช่วงนี้เวลานี้ที่เราอาจจะยังจะต้องเว้นระยะห่างกันอยู่นะคะเพราะว่าการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด -19 นี้เราก็ยังไม่สามารถวางใจได้นะแต่ดิฉันขอหนุนใจคุณผู้ฟังนะคะว่า อย่าขาดจากมิตรภาพอันดีจากพี่น้องของเราเพื่อนฝูงของเรานะคะ อย่าอยู่คนเดียวและอยู่ได้นะคะคุณผู้ฟังแต่อย่าอยู่นานเกินไปถ้ามีโอกาสก็ให้คุณผู้ฟังเข้ากลุ่ม พัฒนาชีวิตบ้างกลุ่มอธิษฐานกลุ่มครอบครัวนะคะทาง ออนไลน์นะคะส่วนใหญ่เราจะใช้กันออนไลน์นะคะในกลุ่มเพื่อนๆของเราบ้างนะคะ เพื่อคุณผู้ฟังจะได้รับการหนุนจิตชูใจหรือจะได้ช่วยหนุนใจเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องท่านอื่นๆด้วยค่ะ และนี่เป็นข้อคิดดีๆนะคะจากพระธรรมปัญญาจารย์ค่ะคุณผู้ฟัง หวังว่าคงจะเป็นพระพรแก่คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังนะคะให้อบอุ่นใจ ให้เต็มไปด้วยมิตรภาพอันดีงามจากคนที่รักอยู่รอบข้างรอบตัวนะคะ ทั้งไม่ว่าจะเป็นทั้งในคริสตจักรหรือนอกคริสตจักรหรือในครอบครัวของคุณผู้ฟัง ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ